สวัสดีค่ะ มาเจอกันน้าแว้ Japan กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะที่ญี่ปุ่นนะคะก็เป็นฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนในญี่ปุ่นนะคะก็ หลังฝนตกเนี่ยก็จะร้อนอบอ้าว แล้วก็มีความชื้นสูงด้วยนะคะ ก็ทำให้บ้านเนี่ยราขึ้นได้ง่ายนะคะ วันนี้น้าแว้ก็จะเอาวิธีการทำความสะอาดกระจก การทำความสะอาดเพดานบ้านที่ว่ามีเชื้อราขึ้นนะคะ ตามแบบของน้าแว้นะคะ ที่น้าแว้ทำทุกปีนะคะ
อุปกรณ์ที่น้าแว้ใช้นะคะ ก็จะมีผ้าอันนี้นะคะ ก็จะเป็น ผ้าขนหนูที่น้าแว้ใช้แล้ว แล้วก็เอามาตัดอันนี้นะคะน้าแว้ก็จะใช้แล้วก็ใช้ครั้งหนึ่งแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ อันนี้นะคะสำหรับน้าแว้ก็ใช้สะดวกมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นกระดาษถูพื้น แต่ว่าน้าแว้จะเอามาชุบน้ำแล้วก็ทำความสะอาดตรงรางกระจกขอบกระจกนะคะ อันนี้ออกได้ดีเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราเอามาล้างกับน้ำเนี่ยแป๊บหนึ่งเนี่ยพวกคราบดำๆออกแล้วเราก็เอามาเช็ดใหม่ได้เลยนะคะ เอาผ้าชุบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาไปเช็ดกระจกกันค่ะ ผ้าอันนี้นะคะน้าแว้ก็จะเอามาเช็ดกระจกนะคะ แล้วหลังจากนั้นน้าแว้ก็จะใช้หนังสือพิมพ์ อันนี้หนังสือพิมพ์ก็เอามาจากที่ทำงานของน้าแว้นะคะ ที่อันนี้ก็จะเป็นถุงขยะเวลาเราใช้เสร็จเราก็ทิ้งเลยนะคะ น้าแว้ก็จะใช้ไม้ถูพื้นนะคะ เพราะว่า กระจกนะคะ บานค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเอื้อมได้ถึงหน่อยนะคะ เอาผ้าคีริ้วแล้วก็ ใส่กับไม้ถูพื้น นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปเช็ดกระจกกันค่ะ อันนี้น้าแว้ก็จะใช้ไม้ถูพื้นนะคะ แล้วก็ถูจากด้านบนก่อนค่ะ เอาสิ่งสกปรกที่ติดมานานนะคะ จากด้านบนออกค่ะ อันนี้ปีหนึ่งนะคะน้าแว้ก็จะทำครั้งหนึ่งนะคะ ช่วง ฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนเนี่ยราก็จะขึ้นง่ายค่ะ ติดตามฝาผนังแล้วก็กระจกนี่ก็จะมีฝุ่นแต่ว่าขอบกระจกอะนะคะ ก็ ขอบตามซอกๆเนี่ย จะมีราแล้วก็จะมีฝุ่นนะคะ ช่วงด้านล่างนะคะ เราก็ใช้มือเช็ดเอาค่ะ ด้านล่างเราเอื้อมถึงเราก็ใช้มือเช็ดเอานะคะ ส่วนด้านล่างนี่เราก็จะใช้มือเช็ดเอานะคะ เพราะว่าใช้มือนี่เอื้อมถึงนะคะ นี่ค่ะขนแมวก็มีด้วยมีฝุ่นด้วยค่ะ แล้วเราก็ใช้หนังสือพิมพ์นะคะ ถูนะคะ อันนี้ถูด้านในก่อนแล้วเดี๋ยวน้าแวก็จะออกไปถูด้านนอกนะคะ หลังจากเราใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดแล้วนะคะ เราก็ใช้หนังสือพิมพ์ถูนะคะ ข้างนอกเนี่ยยังมีฝุ่นอยู่นะคะ เราเช็ดข้างในก่อนค่ะ สองด้านเลยนะคะ วิธีการทำกระจกเนี่ยมันก็มีหลายวิธีนะคะ แต่ว่าของน้าแว้ก็จะใช้วิธีง่ายๆ คือเอาวัสดุที่เรามีนะคะ ทำประจำค่ะ โอ้จังทำอะไรอ่ะ นี่นะคะ เราก็จะถูไปก่อนนะคะ ส่วนด้านล่างเราใช้มือเราถึงนะ เราก็ใช้นะคะ กระดาษถูพื้นนะคะ แต่น้าแว้จะเอามาเช็ดตามมุ้งลวดค่ะ ก็จะเป็นกระดาษอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษถูพื้นน้าแว้ก็จะเอามาชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเช็ดมุ้งลวด เช็ดตามขอบหน้าต่างต่างๆนะคะ เช็ดได้ดีเลยค่ะ แล้วก็พอเวลาเราเอามาล้างในกับน้ำนะคะ ก็คราบดำๆจะหลุดได้ง่ายมากเลย เพราะว่าเขาจะเป็นเนื้อของเขาเนี่ยจะมีเป็นอะไรที่ว่าเวลาเราเช็ดเนี่ยมันก็จะกวาด พวกคราบดำๆออกได้ง่าย แล้วก็เวลาเราเอามาล้างก็ยังใช้ได้นะคะ ล้างคราบดำๆก็ออกได้ง่ายด้วยค่ะ นี่ค่ะ มุ้งลวดเนี่ย ก็จะดำนะคะ เพราะว่าฝุ่นข้างนอกเยอะ เราเช็ดด้านบนก่อนนะคะ นี่ค่ะ อย่างดำเลยค่ะ เช็ดด้านบนเช็ดขอบๆก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ทุกๆคนดำมากเลยค่ะ แล้วเราก็ล้าง ง่ายๆนี่เองเห็นไหมคะ ล้างนิดนึงออกแล้วค่ะ แล้วเราก็เดี๋ยวเอาไปเช็ดใหม่ค่ะ อันนี้ใช้สะดวกมากๆเลยอ่ะ เราใช้สามารถใช้ได้ถึง 3-4 ครั้ง แล้วก็ทิ้งได้เลยค่ะ แล้วก็เช็ดขอบมุ้งลวดก่อนนะคะ เช็ดตรงขอบๆด้วย แล้วก็ ตรงขอบของมุ้งลวดนะคะ แล้วก็ตัวมุ้งลวดด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตะเกียบนะแวะว่าจะเอาตะเกียบเนี่ยนะคะ มาพันกับกระดาษนะคะ พันกับกระดาษเพราะว่า ตะเกียบ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ของนแวะเนี่ยก็ อันนี้ตะเกียบจะทิ้งอยู่แล้วนแวะก็จะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์โดยการเอาทำความสะอาดตามซอกของ ขอบหน้าต่างนะคะ คือถ้าจะเป็นตะเกียบแบบว่าที่ใช้แล้วทิ้งเลยตะเกียบที่ทานข้าวทั่วไปเนี่ยก็ได้นะคะ แต่ว่า อันเนี้ยมันยาวมันจะใช้ง่ายหน่อยแล้วมันจะไม่หักง่ายนะคะ ความแข็งของเขาอะค่ะดำมากเลยค่ะ เราเช็ดตามขอบๆนะคะ เนี่ยตามซอกตามอะไรนี่เราก็ ออกได้ง่ายเลยนะคะ นี่ค่ะ ดำมากเลยค่ะ อันนี้อย่างดำเลยนะคะ เราตะเกียบออกแล้วเราก็ เอามาขยำกันเนี่ยค่ะแค่นี้เองแค่เขย่าเขย่าในน้ำเนี่ยออกหมดแล้วนะคะ ดีมากๆอันนี้นะแวะขอแนะนำเลยนะคะก็ไอกระดาษถูพื้นอันนี้นะคะก็มีขายที่ร้าน100 เยนพวกไดโซนะคะที่เขาเอามาถูพื้นเป็นกระดาษ แห้งนะคะเป็นกระดาษแห้ง ถูทำความสะอาดพื้นนะคะแต่ว่าน้าแวะเอามาใช้ทำความสะอาดในจุดต่างๆ เช็ดขอบกระจกเช็ดมุ้งลวดเนี่ยค่ะออกแบบดีมากๆเลยค่ะเราใช้ตะเกียบเนี่ยสะดวกมากๆเลยค่ะ เนี่ยเราใช้ตะเกียบ ดีมากเลยค่ะแล้วก็ก้านเขายาวด้วยจับมันก็ไม่หักง่ายนะคะเราก็เช็ดตามขอบๆนะคะ เวลาเราทำบ้านนะคะ พอฝุ่นน้อยเนี่ยเวลาเราสูดอากาศเข้าไปนะคะก็จะรู้สึกว่าบ้านโล่งๆนะคะรู้สึกว่าอากาศมันโล่งเพราะว่าบ้านน้าแว้เนี่ยมีแมวด้วยแล้วก็ ขนแมวด้วยนะคะแล้วไหนจะฝุ่นด้วย ก็ต้องทำความสะอาดกันบ้างค่ะ อันนี้นะแวะเอื้อมไม่ถึงนะแวะก็เลยต้องใช้ไม้อันนี้นะคะเพื่อที่ว่าจะให้เช็ดได้ ถึงข้างบนนี่ค่ะ นี่พอเช็ดแล้วก็ เอาฝุ่นที่ว่าเกาะ ติดกันนะคะ ด้านนอกนี่ฝุ่นจะเยอะกว่าด้านในนะคะ จะเอาข้างบนก่อนนะคะน้ำในกระป๋องนะแวะใส่ ผงซักฟอกไปจะเป็นแฟบอะไรก็ได้นะคะใส่ไป ให้มีความลื่นหน่อยค่ะ พอเราถือข้างบนได้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวด้านล่างเดี๋ยวนะแวะก็จะใช้มือ ถูนะคะ เนี่ย เราแค่เอาน้ำผสม แฟบ ผงซักฟอกนะคะ แล้วก็ถูก็เป็นเงาแล้วค่ะเนี่ย ค่ะ ตรงขอบขอบกระจกนะคะ อันนี้น้าแวก็จะเอากระดาษ ถูพื้นนะคะ ที่น้าแวซื้อที่ไดโซ ชุบน้ำนะคะ แค่ชุบน้ำนะคะ แต่น้ำในนี้แวก็ผสมแฟบไปนะคะผงซักฟอกอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เช็ดตามขอบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดำมากเลยค่ะ แล้วก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ เช็ดตามทั้งขอบๆแล้วก็ตามกระจกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตัวน้าแว้สูงไม่ถึงก็เช็ดถึง ด้านบนไม่หมดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนเพดานนะคะ ก็จะมีเชื้อราขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ ยิ่งฤดูฝนนะคะ อากาศชื้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะขึ้นง่ายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้าแว้ก็จะต้อง เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดตรงเพดานด้วยนะคะ ตามผนังนะน้าแว้ก็จะเอา เนี่ยค่ะ ไม้ถูบ้านเนี่ยนะคะ ถูคูดไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถูหลายๆรอบออกดีเลยค่ะ อันนี้เวลาเราทำกับข้าวนะคะ คราบสีดำๆมาเขม่าก็จะติดด้วย ถ้าเราไม่ ทำสักครั้งนะคะ ปีหนึ่งทำครั้งถึง2ครั้งเนี่ย คราบมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะนะคะ เนี่ยแค่เราเช็ดเราก็เช็ดง่ายค่ะ ไม่ยากค่ะเนี่ยออกแล้วเนี่ย